สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูนำในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในวันนี้นะคะครูนำนะคะ จะมากับเรื่องราวของ คำพ้องนั่นเองค่ะคำพ้องคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้และรู้จักไปพร้อมกันเลยนะคะ อ่า คำพ้องนะคะก็คือคำที่มีรูปแบบหรือลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน เช่น การเขียนการออกเสียง ความหมายนะคะ โดยปัจจุบันนะคะเราสามารถแยกคำพ้องออกได้เนี่ยเป็นสี่ประเภทดังต่อไปนี้เนาะหนึ่งค่ะคำพ้องรูปนะคะ ก็คือคำที่มีลักษณะการเขียนที่เหมือนกัน ออกเสียงต่างกันความหมายต่างกันนะคะ ก็คือมีรูปลักษณะหน้าตาของคำเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ว่าเวลาอ่านเนี่ยไม่เหมือนแล้วก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สองค่ะคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเนี่ยเหมือนกันเลยนะ แต่ถ้าว่ารูปการเขียนกับความหมายเนี่ยไม่เหมือนกันก็คือ อาจจะใช้ ตัวสะกดคนละตัว สระเดียวกันแหละ อ่านออกเสียงเหมือนกันมาตราตัวเดียวกัน เนาะแต่ว่า เวลาแปลความหมายออกมาก็ไม่เหมือนกันก็คืออ่านเหมือนกันเฉยๆนั่นแหละเวลาเขียนแล้วคนละรูปแบบกันเลยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคำพ้องเสียงนะคะต่อมาค่ะสามนะคะคำพ้องความนะคะหรือเขามีชื่อแบบหล่อๆนะว่าคำไวยพจน์นะคะก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันนะแต่รูปแบบการเขียนเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วเวลาอ่านก็ไม่เหมือนกันนะคะอ่าก็คือ อ่านคนละแบบเลยเขียนคนละแบบเลยคำคนละอย่างกันเลยแต่ถ้าว่าพอแปลความหมายออกมาแล้วเนี่ยเป็นความหมายเดียวกันนะคะต่อมาสี่ คือการคำพ้องรูปและเสียงนะคะอ่าพ้องทั้งรูปและเสียงหรืออีกชื่อหนึ่งเนาะเราจะเรียกว่าคำมากความนั่นคือคำที่เขียนเหมือนกันนะคะออกเสียงเหมือนกัน ความหมาย ต่างกัน คือยังไงก็คือคำที่ คำหนึ่งคำนี่แหละแต่ด้านมีหลายความหมายนี่สิเออเขาเขียนแบบนี้อ่านแบบนี้แหละแต่ถ้าว่า ความหมายของเขาเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่ง มีสองบ้างมีสามบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราจะเรียกว่าคำที่พ้องทั้งรูปและเสียงหรือคำมากความนั่นเองค่ะ เราลองมาดูสิคะว่าแผนผังของคำพ้องเนี่ยครูนำได้แตกสาขาออกมาให้เรียนดูแล้วนะคะแล้วเรา มาดูพร้อมกันซิว่าเอ๊ะแต่รูปแบบเนี่ยมันมีลักษณะยังไงกันแน่นะคะ อ่าอันนี้เนาะอย่างที่บอกไปนะคะคำพ้องเนี่ยครูนำได้แตกสาขาออกมาแล้วทั้งหมดสี่รูปแบบคือพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความและพ้องร่วมพ้องร่วมตัวนี้มันหมายถึงคำมากความนะก็คือคำที่พ้องทั้งรูปและเสียงนั่นแหละนะคะอ่าเดี๋ยวนี้เราพูดแค่เป็นพื้นฐานกันก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวการเจาะลึกเดี๋ยวเราจะลงไปในคลิปต่อๆไปให้นะคะอ่าเรามาดูพ้องรูปคือเขียนเหมือนกันอ่านต่างกันความต่างกันหลักการจำนะพ้องรูปเขียนเหมือนอย่างเดียว เขียนเหมือนอ่านต่างความต่างอันนี้คือคำพ้องรูป พ้องเสียงล่ะ เขียนต่าง อ่านเหมือนความต่างนะคะก็คืออ่านออกเสียงมาเนี่ยไงก็เหมือนกันนะคะแต่ รูปการเขียนเนี่ยอาจจะต่างกันบ้างแหละเล็กๆน้อยๆสระเดียวกันตัวสะกดเดียวกันแค่ใช้ลูกคำไม่เหมือนกันอันนี้ก็ถือเป็นคำพ้องเสียงเฉยๆนะเพราะว่า รูปการสะกดเปลี่ยนไปแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าการเขียนไม่เหมือนกันแล้ว คำพ้องความล่ะคะพ้องความก็คือ เขียนต่างอ่านต่างความหมายเหมือนกันนะคะเออ เขียนโอ้คนละแบบเลย อ่านก็คนละแบบเลยแต่เวลาแปลความหมายมาแล้วเหมือนกันเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่า คำพ้องร่วมนะคะก็คือคำที่เขียนเหมือนอ่านเหมือนแต่ความหมายเนี่ยดันต่างกัน นะคะเอาง่ายๆเลยก็คือหนึ่งคำเนี่ยด้านมีหลายความหมายมีเยอะแยะมากมาย มาตัวเดียวโดดๆแต่เวลาแปลความหมายออกมาแตกสาขาได้อย่างกับรากแก้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าคำพ้องทั้งรูปและเสียงหรือพ้องร่วมนั่นแหละนะคะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ครูนำแค่พานักเรียนเข้ามาทำความรู้จักก่อนว่ามันมีกี่รูปแบบนะคะส่วนในเรื่องราวของการที่จะเจาะลึกลงไปเนี่ยของแต่ละรูปแบบเนี่ยจะอยู่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะเพราะฉะนั้นเนาะถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะฝากนะคะติดตามตอนต่อไปด้วยเนาะ บทเรียนนี้นะคะถือเป็นบทเรียนที่สำคัญอีกบท